เราต้องปกป้องมฟน ของอัลลอฮ์เราต้องกระจายสันติภาพบนพื้นฐานเมตตาธรรมที่อัลลอฮ์ได้นำมาผ่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกระจายไปทั่วโลกนี้คือหน้าที่ของเราแล้วก็อย่าลืมว่าคนที่มีอุปสรรคและก็บททดสอบจากอัลลอฮ์ที่สูงที่สุดคือมุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัชัดดุนนาซิบะลาอันอัลอัมบิยะคนที่มีบะละมากที่สุดคือบรรดาอัมบิยะไม่ใช่พวกเราพวกเราแค่นี้มันไม่ถือว่าไม่มีอะไรบะละอย่างอื่นมากกว่าแต่ว่าบางทีสร้างความหวาดผวากับเรามากๆเกินอะไรที่เป็นความจริงก็ขอให้ลูกๆนักศึกษามั่นใจเพราะบางคนส่งเอกสารเมื่อกี้นี่สุดท้ายคนส่งสารมาพูดเป็นไงเป็นไงขออัลลอฮ์ปกป้องอธิการผมว่าขออัลลอฮ์ปกป้องนักศึกษาของผมดีกว่าอธิการนะเพราะว่านักศึกษาคืออนาคตของของสังคมอบีก็ไม่มากแล้วเพราะเรานี่คืออนาคตเราจะปกป้องอนาคตของอิสลามไม่ใช่อนาคตของส่วนตัวใครสักคนหนึ่งไม่ใช่ อนาคตของอิสลามนี่คือมุ่งมั่นของเราวิสัยทัศน์ของเราขอบคุณที่เขาส่งสารมาเขาเห็นใจอธิการมากๆก็ดีใจขอบคุณมากๆที่พวกเขาเข้าใจและก็เห็นใจมากๆกับอธิการและก็ขออัลลอฮ์ปกป้องอธิการและลูกหลานของอธิการที่เรียนที่นี่ให้หมดอธิการมีคำว่าลิลจามิอะติร็อบบุนยะฮมีฮะมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีอัลลอฮ์ปกป้องอยู่มหาลัยแห่งนี้ไม่ใช่ของอธิการอธิการแค่ผู้ ที่ทำหน้าที่เล็กน้อยในฐานะเป็นบ่าวเล็กๆคนหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่เป็นของอัลลอฮ์หมดเลยเราซื้อมาเราสร้างมาและก็เราถวายให้อัลลอฮ์ทั้งหมดขอให้ลูกๆสานต่อความคิดแบบนี้ตอนที่เป็นบัณฑิตออกไปขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกันอย่าให้ทุกคนต้องพยายามดูแลเรือให้ดีอย่าให้จมน้ำอินชาอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้เราอยากจะมาตระหนักว่าเรากำลังมีหน้าที่ของทุกคนหนึ่งสหัมให้เกิดดีในโลกนี้สองซาวาบุลลอฮ์ให้เกิดความดีในโลกอาคิเราะห์ทุกวันนี้เราสหัมดุนยาซาวาบุลอาคิเราะห์สหัมดุนยาซาวาบุลอาคิเราะห์ซาวาบุดดุนยาฮุสนะซาวาบิลอาคิเราะห์นี่คือหน้าที่ของเรานะฮะอินชาอัลลอฮฺตะอาลาสหัมดุนยาคือสิ่งวะกัฟของเราอบีได้สร้างมากับพี่น้องรุ่นพ่อของท่านรุ่นพี่ของท่านนะก็เกิดอันนี้ขึ้นมามีสามวิทยาเขตเดี๋ยวนี้ปรามิตาที่นี่และก็ที่ปัตตานีจายาของเราหรือบัณฑินุสสลามนี่คือหน้าที่ของเรากำลังสร้างอยู่ทุกอย่างนี้คือวะกัฟสันติภาพวะกัฟสันติภาพวะกัฟสันติภาพขอให้พวกเรานำสโลแกนนี้ให้ดีที่สุดเราต้องแสดงความเสียใจกับฝ่ายที่มาทำลายวะกัฟและก็ทำลายสันติภาพที่เรา สร้างมาเรียบร้อยแล้วเราสร้างเขาทำลายต้องให้เข้าใจตรงนี้ให้ดีแล้วใครจะจัดการอัลลอฮ์ทรงจัดการเราต้องยกฟ้องให้กับอัลลอฮ์ทุกคนดุอาให้อัลลอฮ์ว่าช่วยจัดการหน่อยหนึ่งจัดการให้ฮิดายัดกับเขาให้ฮิดายัดให้ได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์จะให้ฮิดายัดก็ให้เขาไกลจากเราถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ให้ไกลจากเราขออัลลอฮ์จัดการแบบไหนก็ได้อย่าให้เรานะต้องเกิดความเสียหายจากพวกเขาสามประเด็นเราขอนะหนึ่งให้ฮิดายัดสองให้ไกลจากเราถ้าไม่มีฮิดายัดสามให้จัดการแบบไหนอย่าให้ความชั่วร้ายเขาถึงเราและก็ทำให้เราต้องมีปัญหาในชีวิตสามอย่างนะได้ไหมครับนี่คือจุดยืนของเราให้ดีนะอธิการแบบนี้ละทุกอย่างที่เกิดทุกวันดุอาสามอย่างหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็จัดการอัลลอฮ์ไม่เหมือนกับมนุษย์มนุษย์บางทีก็มีความสามารถทำได้แต่ว่าไม่ทำอัลลอฮ์ทำอัลลอฮ์มีความสามารถกับทุกสิ่งทุกอย่างวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรทุกอย่างเป็นบ่าวของอัลลอฮ์